Ambu Bag กับ BVM น่าเศร้า Bag Valve Mask Ventilation ชื่อเรียกที่บุคลากรทางการแพทย์ใช้สับสนกัน บุคลากรทางการแพทย์มักเรียกอุปกรณ์ช่วยหายใจด้วยชื่อ Ambu Bag แทบทุกครั้งที่มีเหตุฉุกเฉิน แต่น้อยคนจะรู้ว่าแท้จริงแล้วชื่อที่ถูกต้องทางการแพทย์คือ Bag Valve Mask หรือ BVM ความสับสนนี้มีที่มาและความสำคัญอย่างไร มาทำความเข้าใจกันให้ชัดเจนครับ ประวัติศาสตร์ที่มา ทำไมถึงเรียก Ambu Bag Ambu เป็นชื่อบริษัทผู้ผลิตอุปกรณ์ช่วยหายใจรายแรก ๆ ในประวัติศาสตร์ก่อตั้งขึ้นในประเทศเดนมาร์ก เมื่อปี 1937 โดยชื่อเต็มคือ Ambu AS ซึ่งย่อมาจาก Ambulance อุปกรณ์ช่วยหายใจที่บริษัทนี้ผลิตได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายจน Ambu กลายเป็นคำเรียกทั่วไปแทนอุปกรณ์ประเภท Bag Valve Mask BVM ในหมู่บุคลากรทางการแพทย์ทำให้ชื่อแบรนด์กลายเป็นชื่อเรียกแทนตัวอุปกรณ์ไปโดยปริยาย เหมือนกับที่เราเรียกแฟซ่าว่าแชมพูสระผมในอดีต หรือเรียกผงซักฟอกยี่ห้อแฟบทั้งที่นั่นเป็นเพียงชื่อแบรนด์ไม่ใช่ชื่อเรียกทั่วไปของผลิตภัณฑ์ Bag Valve Mask BVM คืออะไร Bag Valve Mask หรือ BVM คือชื่อเรียกที่ถูกต้องตามหลักการแพทย์ ซึ่งอธิบายส่วนประกอบสำคัญของอุปกรณ์ได้อย่างชัดเจน Bag ถุงลมที่บีบเพื่อส่งอากาศ Valve วาล์วทางเดียวที่ควบคุมทิศทางการไหลของอากาศ Mask หน้ากากที่ครอบปากและจมูกผู้ป่วย BVM มีหน้าที่สำคัญในการช่วยผู้ป่วยที่หายใจไม่เพียงพอหรือไม่หายใจโดยเฉพาะในสถานการณ์ฉุกเฉินก่อนจะใช้เครื่องช่วยหายใจถาวร ทำไมการเรียกชื่อให้ถูกต้องจึงสำคัญ ความชัดเจนในการสื่อสาร ในสถานการณ์วิกฤตการสื่อสารที่ชัดเจนเป็นสิ่งสำคัญหากเจ้าหน้าที่ใหม่ไม่คุ้นเคยกับคำว่า Ambu Bag อาจเกิดความสับสนได้ ความหลากหลายของผู้ผลิต ปัจจุบันมีผู้ผลิต BVM หลายราย ไม่ได้มีเพียง Ambu เท่านั้นการเรียกว่า Ambu Bag เป็นการให้ความสำคัญกับแบรนด์หนึ่งมากเกินไป มาตรฐานทางการแพทย์ ในเอกสารทางการแพทย์การสอนและการวิจัยนิยมใช้คำว่า BVM เป็นหลัก ลักษณะสำคัญของ BVM อุปกรณ์ BVM มีส่วนประกอบสำคัญได้แก่ ถุงลมซิลิโคนหรือยางที่มีความยืดหยุ่นสามารถบีบแล้วคืนรูปได้ วาล์วทางเดียว One Valve ที่ควบคุมให้อากาศไหลไปยังผู้ป่วยเท่านั้น หน้ากากที่มีขอบนิ่มกระชับใบหน้า พอร์ตสำหรับต่อกับถังออกซิเจน ถังสำรอง Reservoir เพื่อเพิ่มความเข้มข้นของออกซิเจน วิธีใช้ BVM ที่ถูกต้อง การใช้ BVM ให้มีประสิทธิภาพต้องอาศัยเทคนิคที่ถูกต้อง เปิดทางเดินหายใจผู้ป่วยให้โล่ง Head Tilt Chin Lift ครอบหน้ากากให้แนบสนิทกับใบหน้า บีบถุงลมอย่างสม่ำเสมอ 12-20 ครั้งต่อนาทีสำหรับผู้ใหญ่ สังเกตการขยับของทรวงอกเพื่อประเมินประสิทธิภาพ บทสรุป แม้ในวงการแพทย์จะเรียก Ambu Bag กันจนติดปากแต่การใช้คำเรียกที่ถูกต้องว่า Bag Valve Mask หรือ BVM จะช่วยเพิ่มความชัดเจนในการสื่อสารและสอดคล้องกับมาตรฐานทางการแพทย์สากลทั้งนี้ ไม่ว่าจะเรียกชื่อใดสิ่งสำคัญที่สุด คือความเข้าใจในการใช้งานอุปกรณ์นี้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อช่วยชีวิตผู้ป่วยในยามวิกฤต